แม่และลูกไม่มีความผิดอะไรเลย ข้อแรกขอเป็นตัวแทนสามารถเจนชัยจิตรวนิช ถ้าได้ล่วงเกินผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ ล่วงเกินคนใดก็ตาม คุณแม่ขอเป็นตัวแทนสามารถเจนชัยจิตรวนิช ขอขมาขออโหสิกรรม อย่าได้ถือสาเอาความลูกชายเลยนะคะ ขอให้เขาได้มา ช่วยประเทศชาติ ให้เขากลับมาได้เล่นการเมือง เขาอาจจะผิดพลาดไปบ้าง นะคะดิฉันไม่ได้เข้าข้างลูกนะ จริงอยู่ฉันเอาเงินบอสพอมา แต่ฉันเอามาเมื่อปีหกสี่ นะคะ หลักฐานมีนะคะ และได้ทำ เงินส่วนหนึ่งทำบุญเงินส่วนหนึ่ง ให้กู้ นะคะฉันก็โอนเข้าบัญชีสามารถสามารถเข้าไปจ่ายบอสพอแล้วบอสพอก็ได้ทำหนังสือออกมาแล้ว โดยลายเซ็นของบอสพอเลย ว่าเขาได้เงินทุกบาททุกสตางค์ฉะนั้นเรื่องนั้นจบเมื่อต้นปีหกห้าแล้วณวันนี้ปีหกเจ็ด ทำไมยังมาหาเรื่องเราอีกเขาบอกแม่ผมจะอดอาหาร ผมจะไม่กินข้าว
หมายถึง
จนกว่าผมจะได้รับความยุติธรรม
หมายถึงว่าจะอดอาหารประท้วงในเรือนจำมาเหรอฮะ
จะประท้วงเขาประท้วงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเขาประท้วงโดยการไม่กินข้าวฉันบอกไม่ได้ลูกถ้าหนูยิ่งอดหนูตายแล้วความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
อ๋อว่า
เอามาจากคุณหมอเอ่อวีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะคะเคยเขียนไว้นานแล้วล่ะแต่มันสามารถที่จะเอามาเอ่อเป็นข่าวเคียงนะในเรื่องนี้ได้เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยค่ะอดอาหารได้นานถึง สามสิบถึงหกสิบ วันนะอันนี้คือไม่ต้องรับอาหารใดๆแต่ถ้าน้ำนี่นะได้แค่ สามถึงห้า วันเท่านั้นนะ น้ำนี่ต้องมีนะคะแต่ถ้าอาหารเนี่ยได้ถึง สามสิบถึงหกสิบ วันระยะเวลาจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างน้ำหนักตัวอายุสุขภาพโดยรวมและการเข้าถึงน้ำอย่างที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะน้ำนี่ต้องเข้าถึงด่วนๆนะ สามถึงห้า วันสำคัญมากค่ะปัจจัยที่มีผลนะต่อระยะเวลาอดอาหารก็คือน้ำหนักตัวค่ะคนที่มีไขมันสะสมมากเนี่ยจะอดอาหารได้นานกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่ามีแหล่งพลังงานสะสมอยู่ใช่ไหมอายุค่ะเด็กและผู้สูงอายุก็จะอดอาหารได้น้อยกว่าสุขภาพโดยรวมนะถ้าคนที่มีโรคประจำตัวเสี่ยงค่ะจะเสียชีวิตได้เร็วกว่านะคะอันนี้คือเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อระยะเวลาอดอาหารนะคะทีนี้สาเหตุอะไรล่ะที่จะเสียชีวิตจากการอดอาหารก็จะมีตั้งแต่ติดเชื้อร่างกายไม่มีพลังงานต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะการสลายตัวของเนื้อเยื่อเนื่องจากร่างกายเนี่ยขาดพลังงานรวมไปถึงภาวะแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นอวัยวะล้มเหลวทั้งไตตับหัวใจและความไม่สมดุลนะคะของอิเล็กโทรไลต์นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องนะคะเกี่ยวกับการอดอาหารเนาะที่เอามาเป็นข่าวเคียงให้ละกันหลังจากที่คุณสามารถเนี่ยประกาศว่าจะอดข้าวนะคะเพราะว่าไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ